สวัสดีทุกคน ฉันก็เป็นเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยแหละ ที่ในช่วงนี้มักจะมีเหตุการณ์ที่ไม่ธรรมดาเกิดขึ้นกับ
You were always beside me,
ที่ฉันกำลังจะเล่าทั้งหมดนี้
even when I couldn't see.
คือเหตุการณ์ที่ฉันมักจะพบเจอในวันธรรมดาธรรมดา และแน่นอนวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ฉันไม่แน่ใจว่าเป็นโชคดี หรือมีใครกำลังคอยช่วยฉันอยู่เงียบๆ เอ้า หายไปไหนแล้วอะ
ช่วงนี้เห็นแม่พูดถึงเรื่องประกันด้วยอะสงสัยทำให้แล้วมั้ง
แม่เราก็เหมือนกันคงจะทำให้สักพักแล้วแหละ เออประกันอะไรอะบ้านเราไม่เห็นพูดถึงเลย
โอ๊ย
You were always beside me, even
เฮ้ยพี่คนนั้นอีกแล้วอะ
พี่คนที่ให้เงินเธอปะ
ใช่ใจดีเนาะ
จริง พี่คนไหน ก็คนที่ให้เงินเพียงไง ไม่ก็เมื่อกี้เห็นมันมีน้องคนเดียว
เอ้า นี่เดียมองไม่เห็นพี่เขาจริงๆเหรอ
You were always beside me, even when I couldn't see. 세상이 날 몰라도 그대는 알고 있었죠. My quiet strength.
ของลูกเอามาลดหย่อนภาษีได้ไหมเนี่ย
ของลูกไม่น่าจะได้นะ ถ้าของเราอะน่าจะได้เต็มเลย
นั่นพี่เขานี่
You were always beside me, even when I couldn't see.
ตอนนี้ฉันได้เข้าใจแล้วว่าพี่เขาที่คอยช่วยเหลือฉันในวันที่เจออันตราย คือที่พึ่งยามฉุกเฉินที่แม่ส่งมาให้ช่วยฉันผ่านวันยากๆไปอย่างง่ายดาย
나 말 못한
นับจากวันนี้ในทุกๆวัน ฉันจะรู้สึกอุ่นใจเสมอ
것 같아. 걱정 대신 내 곁에 있어준 아무 말
เพราะฉันรู้แล้วว่าในทุกก้าวเดินของชีวิต จะมีพี่เขาคอยอยู่เคียงข้างฉันตลอดไป
속 삭이듯 들려 괜찮아 네 곁에 있을 게
คปภ.
그 목소 리
คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัย คุ้มครองคุณ